สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ต้นพุตานค่ะ ป้าส้มบ้านสวนเราฝันส่งมาให้ค่ะเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่แล้ว พุตานค่ะเนี่ยค่ะ ป้าส้มก็ส่งมาให้หลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็มาปะทะแล้งเนาะ แล้ง เหลือไม่กี่อย่างค่ะ ก็เหลือพุตานนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ อะไรนะต้นอะไรนะเนี่ยค่ะ ดอกพับพึงตีนเป็ดเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็พุตานค่ะป้าส้มส่งมาให้ นะคะ แห้งแล้งมากๆค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้นี่ฟ้าร้องขึ้นขึ้นขึ้น เมื่อไหร่จะลงมาให้เนาะแห้งแล้ง ทุกสิ่งทุกอย่างรอฝนหมดค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมมะละกอค่ะ แล้วก็ต้นมะละกอผักบุ้งปลูกใส่วงล้อ พาชมบรรยากาศความแห้งแล้งเนาะแห้งแล้งมากๆวันที่ยี่สิบพฤษภาแล้วค่ะ เสียงฟ้าร้องคืนคืนค่ะคุณผู้ชม คุณพ่อบ้านก็ปั๊มน้ำใส่นาข้าวค่ะ เพราะว่าน้ำ ที่อ่างเขาก็ไม่ปล่อยมา ก็เลยไม่ได้อ่าน้ำคลองแห้งก็ผันน้ำมาคลองไส้ไก่ไม่ได้เนาะ ก็เลยสูบที่คลองนู่นค่ะ หัวนาเรานู่น สูบมานะคะ ข้าวก็ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เขียวชอุ่ม ค่ะ อันนี้ผักกูด ผักกูดก็รื้อสแลมออก เพราะว่า พ่อบ้านจะไม่ให้มีสแลมแล้วแก จะรื้อออกให้หมด ไม่มีสแลมจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้ค่ะ ลมพายุมาครั้งที่แล้ว ต้นลำไยหัก <laughs> แบบ ฝนไม่แรงหรอกค่ะแต่ลมพายุแรง พัดแรงมากๆ เนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำใส่ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ข้าวกำลังแบบ ต้องการความดูแลใส่ปุ๋ยไปแล้วค่ะหว่านปุ๋ยไปแล้ว นี่ค่ะ เขียวชะอุ่ม ก็มีข้าวดีดด้วยนะคะเนี่ยข้าวดีดข้าวเด้ง ข้าวดีดข้าวเด้ง พาดูผักหนามค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ผักหนาม เคยกินกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆเนี่ยลวกกับน้ำพริกอร่อยมากแต่เข้าไปเก็บไม่ได้ หญ้าก็รกเนาะต้นมันก็สูง ป้าบัวเป็นคนชอบกินผักหนามมากค่ะเขาจะมีรสชาติขมนิดๆค่ะลวกกินกับน้ำพริกขี้กา พริกแห้งนะคะตำใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ปลาร้า บีบมะนาวนิดนึงจะอร่อยมากค่ะกินกับ ผักหนามเนี่ยค่ะจะอร่อย ดอกของเขานี่ก็ยิ่งอร่อยดองก็อร่อยค่ะ เข้าไปเก็บไม่ได้ <laughs> มันรก มันรกด้วยสูงด้วย เนี่ยค่ะ ผักหนาม พ่อบ้านเห็นป้าบัวชอบแกก็เลยเอามาปลูก ปลูกไว้คันนาคันของเราเนาะเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ ฟ้าร้องคืนๆเลยค่ะ มาให้ด้วยเถอะ ซื้อน้ำมันปั๊มน้ำก็แพงแพง ค่ะ เห็นไหม แห้ง ของไส้ไก่มันก็แห้ง ผักหนามอยากได้ผักหนามจังเลยยอดใหญ่ยอดอวบ ลวกกับน้ำพริกอย่างอร่อยดองก็อร่อยเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ พาเด็กๆมา สวนมาผ่อนคลายค่ะเขาชอบสวนเพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเราก็ไม่ได้พาเขาไปไหนมากมายเนาะก็สวนมาสวนไปตลาดนัด ไปโรงพยาบาลไปห้างอยู่ประมาณนี้ค่ะบ้านคนอื่นเราก็ไม่พาไปเนาะเด็กมันดื้อเด็กมันซนเด็กสมัยนี้ซนมาก ไม่พาไปบ้านคนอื่นเพราะว่ามันจะไปเล่นของของเขา ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูภาพรวมๆเนาะ ความแห้งแล้งขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะ